แล้วนี่ที่เห็นนี่คือท่านางที่เจ้าแม่จามเทวีล่องเรือมาแล้วมาขึ้นที่นี่
อ่า อืมล่องเรืออันนี้แม่น้ำเหรอ
นี่แม่น้ำแม่น้ำ
แม่น้ำอะไรฮะ
แม่น้ำกวง
แม่น้ำกวง
อืม ไส้อั่วที่ลือชื่อของเมืองลำพูนถ้าใครมาที่นี่
ครับ
จะต้องมาซื้อไส้อั่วจากที่นี่ไปถ้าหากว่ามาถึงที่นี่แล้วไม่ได้กินไส้อั่วของแม่ปีที่นี่ก็เป็นอันว่าไม่ถึงลำพูน
อืม อืม ไม่ถึงลำพูนอ่ามาดูกัน
อ่า
อ๋อเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ สิ่งนำทาง ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปที่สองที่เรายังอยู่ที่ลำพูนโดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ก็เดี๋ยวพี่หน่อยจะพาทัวร์นะฮะ พี่หน่อยจะพาไปไหนครับเนี่ย ไปร้าน
เราจะไป ร้านขึ้นชื่อของที่นี่เนาะ ไส้อั่ว ถ้าใครมาลำพูนจะต้องมากินไส้อั่วของแม่แม่ปิ๋ว
อ่า อ่า
ทีนี้เราจะไปตรงโน้นแล้วเราจะได้ดูว่าถนนหนทางตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ นี่
ถนนตรงนี้คือเป็นถนนทางตัน
ครับ
ที่เราโชคดีคือมันไม่มีรถที่จะวิ่งพลุกพล่านเข้ามาเข้าออก
นี่นี่บ้านเรานี่บ้านเรานี่บ้านเรา
นี่บ้านเราอ่า
เนี่ยถอยหลังมานี่คือทางตันละเพราะนั้นออกทางนี้
ใช่ ออกทางนี้
อ่าก็ให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับว่าคลิปแรกเราดูข้างในละ
อ่า
อ่าก็
แล้วก็ตรงนี้คือเขาจะทำเป็นรู้สึกว่าจะเป็น resident สำหรับคนชราหรืออะไรพวกนี้ที่จะมาอยู่ตรงนี้
อ๋อต่อไปตรงนี้ใช่ไหมนี่เราไปทางไหนฮะตรง
เราจะไปนี่
เอ่อเราเลี้ยวไปทางนี้
เราไปทางนี้
อ่า อ่านี่ครับ
คือถ้าหากว่าเราเห็นทางทางซ้ายมือนี่ก็คือเอ่อเกสต์เฮาส์เพชรพิมาน
อืม
ถ้าหากว่าเราจับจุดเพชรพิมานได้เราก็จะเข้ามาถูกสายนี้คือ ก็บ้านเราอยู่ตรงนี้พอดีเนาะ
ครับ ก็เรียกว่าสงบร่มรื่นนะไม่
โซน ใช่
ไม่พลุกพล่านพูดง่ายๆไม่พลุกพล่าน
อ่า แล้วก็ตรงนี้เป็นหอพักนักเรียน
อืม
ก็ ไม่มีอะไรเยอะทีนี้เรา
หอพักนักเรียนของของเทคนิค
เทคนิค
ลำพูนนั่นแหละที่ว่า
แล้ว อ่าทีนี้เราก็ซ้ายไป
ก็เวเวลาเวลาที่มาผมก็จะ จับจุดเดี๋ยวเรา
จากจุดนี้เราไปขวานะ
แบบนี้เราไปขวา ผมก็จะ
เราจะได้ ไปเห็นว่าไอ้ที่เขาจะสร้างโลตัส ขึ้น
อ๋อ ครับ
ว่ามันมันไม่ได้ใช้ระยะทางไกลที่เราออกจากบ้านแล้วเราจะถึงโลตัสเลยใช่ไหม
ฮะฮะฮะ
เรือ
ก็ดูเหมือนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน่อยนะเพื่อนๆฮะแต่มันไม่พลุกพล่าน
อ่าเราก็ตรงไปตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไง
เห็นบอกว่าถนนซุปเปอร์ที่ที่ว่าไปเชียงใหม่นี่ก็อยู่อยู่
เราออกไปตรงนี้ถ้าหากว่าเราเลี้ยวขวาไปเราก็จะออกซูเปอร์
เลี้ยวขวา อ่าซุปเปอร์ที่มุ่งหน้าไปเชียงใหม่เลย
ง่ายๆคือ ใช่
นิดเดียวห้านาทีก็ถึง
ใช่ อ่าทีนี้เราเลี้ยวซ้ายไปเนาะ
เลี้ยวซ้ายเราจะออกไปอ่าตัวตัวเรียกว่าเป็นตัวเมือง
ใจอ่าตัวเมือง
ตัวเมืองลำพูนเป็น ย่านเมืองเก่าเลยล่ะ
ใช่ คือเราออกไปก็จะเจอเอ่อการไฟฟ้า
อืม
พอหลังจากการไฟฟ้าก็คือสนามกีฬา
ฮะสนามกีฬาจังหวัดลำพูน
อือฮึ
ดูไม่พลุกพล่านแต่อยู่ในย่านย่านในย่านที่ไม่
เราจะเลี้ยวขวา
แล้วก็เลี้ยวขวา
เนี่ยแต่ที่เห็นผมอยู่นี่คือ
โลตัส
โลตัสที่กำลังจะสร้างขึ้น
กำลังจะสร้างแล้วเนาะ
อ่า
อ่า
คงปลายปีนี้ก็มีโลตัสขึ้นตรงนี้แล้ว
คือนี่พี่หน่อยพามาดูโลตัสง่ายๆมันออกได้หลายทางออกออกไม่ไม่ต้องซิกแซกแบบนี้มันก็ออกถนนใหญ่ได้ในสองสองสามเลี้ยวก็ออกแล้ว
ใช่ ใช่
ตอนนี้มาดูโลตัสแล้วเนี่ยมาทะลุแล้วครับเนี่ยคือถนน
ขึ้นถนนเสร็จแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายไป
อ่านี่ครับ ถนน อ่าแขวงทางหลวงลำพูนเนี่ยตัวเมืองลำพูนแล้วเนาะกลางเมืองลำพูน อ่าเลี้ยวซ้ายไป อ่า
เราก็ตรงไปเลย
วันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หน่อยชี้ชี้ทางอีกทางหนึ่งที่ที่เข้าเข้าไม่ต้องเลี้ยวไหลเลี้ยว
อ่าเราก็จะเข้า
เดี๋ยวเราก็จะถึง
พืชผล นี่ตรงนี้นะ
นี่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 เข้าทางนี้ก็ได้เนี่ย
นี่ ไปดีๆพืชผลเข้าตรงนี้
เนี่ย เนี่ยเข้าตรงนี้ก็แป๊บเดียวก็ถึงเลยเนี่ยฮะเนี่ย
ก็จะไม่ซับซ้อน ใช่ ตรงนี้ที่คุณมาเมื่อวานนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ่า
อ่านี่ก็ อ่า จะหาอะไรทานก็ได้แล้วล่ะตรงนี้เยอะแยะไปหมด ย่านชุมชนละ
อ่าเนี่ยเราออกจากตรงนี้ไปใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนเทคนิค
อ่าที่เห็นนี่เนี่ยเทคนิค
นี่ เนี่ย เนี่ยเนี่ย
เนี่ย
เทคนิคลำพูนวิไลเทคนิคลำพูน
อ่าครับ
แล้วตรงข้างหน้าก็คือ โรงเรียนเอ่อ เขาเรียกประถม
ครับ
ตรงนี้นะประถมมัธยมจะอยู่ตรงตรงตรงแถวนี้หมด
แต่นี่เรากำลังมุ่งหน้าไปร้านแม่แม่ปี
แม่ปี
แม่ปี
อ่า
อันนี้อันนี้เนี่ยโรงเรียน
นี่ สวนบุญ ปัญญูอุปถัมภ์
ครับ ร้านแม่ปีไส้อั่วชื่อดังมาลำพูนต้อง มากินไส้อั่วแม่ปี
ต้อง ใช่
ตรงไปนะฮะ
นะตรงไปเลย แล้วตรงไฟนู่นเราจะเลี้ยวซ้าย
อ่านี่สนามกีฬาใช่ไหมข้างหน้า
ไม่ใช่ อันนั้นคือลานเจ้าแม่จามเทวี
อ๋อ
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์เจ้าแม่จามเทวีเนี่ยเห็นไหมแหล่งท่องเที่ยวแหละ
ใช่ อืม
เข้ามากลางใจเมืองก็ย่านเมืองเก่าแล้ว แล้วก็เลี้ยวซ้าย
อันนี้เป็น คูน้ำคูเมือง
คูเมืองคูเมืองเก่าเนาะ
อือฮึ ที่ลำพูนกับเชียงใหม่นี่คือ
ก็
ขับรถนี่จะ จุนจ้านไปหน่อยคือไม่ค่อยมีระเบียบ
คน
คนมาลำพูนเชียงใหม่กลัวกันหมด แล้วก็คือฝั่งขวามือนี่จะเป็นตลาดเช้า
เนี่ยนะฮะ
อ่าจะเป็นตลาดเช้า ตรงตรงที่เราจอดอยู่เนี่ยนะตอนเช้าก็จะเป็นตลาดเช้า
ฮะฮะ ครับ
พอช่วงเย็นก็จะเป็นตลาดเอ่อ ขายส่ง
ครับ
พวกผักพวกดอกไม้อะไรพวกนี้ ทีนี้เราก็ตรงไปเรื่อย
ก็เพื่อนๆอาจจะ มาเที่ยวเนี่ยลำพูนเหมือนเหมือนเมืองผ่านนะใครมาก็เลยลำพูนปู้ขึ้นเชียงใหม่ไปเลย
ใช่
เนี่ยช่องโดโด้พาเที่ยวก็จะพามาแบบเนี้ยครับ ใคร อาจจะไม่เคยแวะลำพูนนะผมก็เปิดกล้องเพื่อนๆเอามาถ่ายถนนทำไมอยากให้เห็นเมืองนะฮะ แล้วก็อัปเดต เมืองลำพูนด้วยใคร ไม่ได้มีของดีอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะพาไปร้านไส้อั่วตรงไปนะฮะ
เข้ามา จ้าตรงไป
ที่นี่เขามีป้ายว่านครนครนี่นี่เมืองใช่ไหม
ฮาริพุนชัยอือฮึอันนี้เป็นเมืองเก่าฮาริพุนชัย
อ่าเมือง เมืองเก่าหริบุญชัยเนี่ยหริบุญชัยกำแพงเมืองเก่าที่อนุรักษ์ไว้
อ่า
กับคูเมืองเนี่ยคูเมือง เนี่ยความความเป็นเมือง
ที่
นี่นี่เขามา เหมือนกับเป็นคนชนเผ่าเลย <laughs> มานั่งกันอยู่
ตอนนี้คือ มารอหมอค่ะ
อ๋อมารอหมอมารอหมอตรงนี้
อ่าทีนี้
เดี๋ยวเขาไปก่อน อย่างอย่างอย่างที่พี่หน่อยบอกอ่ะเขาเขาก็ขับกันของเขาไป
ไปได้ไหมเนี่ย อ่า
<laughs> ก็เป็นเมืองสบายๆไงครับพี่หน่อย เราก็ตรงไปนะฮะ
คืออ่าตรงไปนี่เขามารอคลินิกรอหมอขณะที่นั่งเห็นเต็มกันอยู่ตรงเนี้ย
เขามารอหมอรอหมอ นะฮะ
เราก็ตรงไปเรื่อย
อืม
คือที่นี่ถ้าหากว่า จริงๆแล้วคือ เป็นจังหวัดที่ วัฒนธรรม
ครับ
ของ เอ่อพุทธศาสนา
อืม
เฉพาะตัวเมืองลำพูนนี่มีพันสองร้อยแปดสิบวัด
เหรอฮะ
ใช่
ในในในตัวเมือง
เนี่ยตัวเมืองเนี่ยลำพูนเนี่ย
พัน
พันสองร้อยแปดสิบวัด
โอ้อยู่ตรงไหนกันนะ
คือเราจะเห็นแต่ละจุดที่เราผ่านมาเนี่ย จะมีวัด ก็จะมี
วัดมีพระไหมฮะหรือว่าเป็นเป็นว่าเป็น
เอ่อ
เป็นอดีตหรือว่าเป็นยังไง
พูด คือ ท่านมาท่านก็สร้างวัดไว้เยอะแยะเลยเนาะ
ฮะ
เสร็จแล้วที่ลำที่ลำพูนเนี่ยวัดเยอะ
ตรงไปเรื่อย
ตรงไปเรื่อยๆเอ่อวัดเยอะมากแล้วก็ พระที่จำวัดบางทีเนี่ยวัดใหญ่วัดโตมีพระอยู่องค์เดียว
ๆอ้าวเหรอฮะ
อ่า แล้วก็จะสร้างกันขึ้นมาอีก เราก็ว่า
เพราะความศรัทธาน่ะ
ศรัทธาของคนที่นี่
จะสร้างจะสร้างวัดกันอย่างเดียวแหละ
สร้างวัดอย่างเดียว
นี่เราก็เลาะเลาะคูเมืองเลาะกำแพงเมืองเก่ากันไปนะฮะเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยเป็นคูเมืองเป็นกำแพงเมืองเก่า
เราก็ตรงไปเรื่อย อืม
ตรงไปอีกนะฮะ
ตรงละเรา
ไฟแดงก่อนนะ
ไฟแดง อันนี้ก็เป็นประตูเมือง
เนี่ย อ่านี่นะ
นี่ประตูเมือง นครหริภุญชัย
เขาอ่านว่าอะไรฮะเนี่ย เอา
นครหริภุญชัยอ่ะฮะ
อันเนี้ยตัวสีตัวสีแดงแดง
เฮาละปูน
เอาละปูนแปลว่า
เรา รัก
ลำพูน
ลำพูน
อ๋อเอาละปูน
นะฮะ
เอาละปูนเรารักลำพูน
ใช่
ตอนนี้ก็คือเป็นเขาเขียนว่าเป็นประตูเหมือนกับเป็นประตูเข้าสู่เมือง
สู่เมืองหริภุญชัย
นครหริภุญชัย
อืม อันนี้เราเราอยู่คือเราอยู่บริเวณรอบนอกเนาะ
นี่นี่เราอยู่นอกอันนี้เราอยู่นอกเมือง
เราอยู่นอกเมือง
อ่าข้ามข้ามคลองไปหรือนี่ก็อันนั้นน่ะคือเป็นเป็นในเมือง
อันนั้นเป็นตัวเมือง
ตัวเมือง
ตอนที
อื่ม
เจ้าแม่จามเทวีมาสร้างคืออันนี้ตัวเมือง
ครับ ครับ
เสร็จแล้วตรงเป็นนักเป็น นครอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
เสร็จแล้วเราอยู่ในเราอยู่นอก
ครับ ข้าศึกมาตีเนี่ยก็อยู่แถวนี้แหละ
อยู่แถวนี้
ก็ตีกำแพงเมืองอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ จึงได้มีคูน้ำล้อมรอบ
<laughs> ฮะ
เมือง
อ่า เนี่ยเราได้ไกด์นะพาพามา <laughs> พี่
อ่าเราก็อีกแป๊บเดียวเราก็จะถึงแล้วตรงเนี้ยเราพอเราข้ามไฟแดงไปเนี่ยเราก็ถึงร้านแม่ปี
ฮะ นะ ไปเดี๋ยวไปดู เอ่อ
แล้ว
ไส้อั่วอันลือชื่อ
ถ้าหากว่าเราเดินสายนี้ไป
ไป
เราก็จะออกไปที่ถนน ที่ถนนต้นยาง
นี่นะฮะ อ๋อเนี่ยนะฮะไปนี้นะฮะ
ใช่เนี่ยเราตรงไปเนี่ยจะถนนต้นยาง
ถนนต้นยางก็เข้าเชียงใหม่เลยถนนสายเก่าว่างั้นเถอะ
เข้าเชียงใหม่ ถนนสายเก่า
อ๋อมีหน้าเขาทำประตูเมืองไว้ตรงไว้ไว้ตรงนู้นว่าว่าจากเชียงใหม่ก็มาลำพูนละ
เนี่ยใช่ นี่เราถึงแล้วเห็นไหมร้านแม่ปีอยู่นี่
ก็บรรยากาศ ก็แสดงว่าร้านที่มาตั้งอยู่แถวแถวนี้ก็เป็นย่านเก่าเนาะ
อืม นี่ไง ร้านยายปีนี่ไง
ไส้อั่วยายปีอ่ะมาดูของฝากจากลำพูน
ไส้อั่วยายปีอ่า ตรงนี้เลย
จอดนี่เลย วี ไอ พี
อืมจอดหน้าประตูนี่เลย อ่าโอเค
ลงได้นะฮะ
ได้ได้
ครับลงจากรถแล้วนี่ฮะเราอยู่ร้านนี้เลยครับไส้อั่วยายปีของฝากจากลำพูนเบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ตรงนี้ นี่ฮะแสดงว่าเป็น ร้านที่ ขายดิบขายดี เหมือนจะเป็นโรงงานเลยเนาะเข้ามาเนี่ย
ไส้อั่วที่ลือชื่อของเมืองลำพูนถ้าใครมาที่นี่
ครับ
จะต้องมาซื้อไส้อั่วจากที่นี่ไปถ้าหากว่ามาถึงที่นี่แล้วไม่ได้กินไส้อั่วของแม่ปีที่นี่ก็เป็นอันว่าไม่ถึงลำพูน
อืม อืม ไม่ถึงลำพูน อ่า มาดูกัน
อ่าทีนี้คือวันวันนี้พอดีวันพระด้วย
นี่ครับ ครับ
ก็เลยจะไม่มีทำให้ดู
อืม
เราจะเราจะเห็นเฉพาะที่เขาขายเนาะ
ครับ ครับ
โอเค
แต่ได้กลิ่นนะ ได้กลิ่นทะลุแมสมาแล้ว
ค่ะ อันนี้คือ จุดขายของเขานะคะเขามีทุกอย่าง
<laughs> อืม
มีของลำพูนก็มีอย่างนี้
แคบหมู
แคบหมู มี ข้าวแตน
ครับ
มันมีสารพัดเนี่ยให้ให้
อ่า
ให้ซื้อ
นี่นี่
นะคะ
นี่ที่ที่เห็นโลโก้เนี่ยคือยายปีนะ
ค่ะ
เจ้าของสูตร
ค่ะ
อ่า แล้วก็สนนราคาอะไรต่างๆก็นี่ครับ
ค่ะ
ไส้อั่วกิโลละนี่ตามป้ายนี่เลยครับเพื่อนๆดู
ค่ะ อ่า โอเค
ผัดเครื่องในหมูคือคือไงฮะ น้ำพริกหนุ่มรู้จักไส้อั่วรู้จักแคบหมู ผัดเครื่องในหมูคือ
คล้ายๆแกง แกงอ่อมแห้ง
แกะเป็นแกงอ่อมแห้งๆ มีมีมีดูไหมครับ ผัดเครื่องในหมูอ่ะหน้าตาเป็นยังไง <laughs> ตรงนี้ที่เรามาเนี่ยคือเป็นสถานที่ผลิต
ๆผลิต
ผลิต
ค่ะ
ออกมาเลยนี่เราลุยเข้ามาถึงตรงนี้
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มีอะไรเพราะเป็นวัน
วันพระ
วันพระอืม อ่า ได้กลิ่นนะได้กลิ่นขนาดอุ่นอะไรไว้ฮะที่ว่าเนี่ยนี่หรือเปล่าฮะ
นั่นแหละ
<laughs>
อ่า
ผัดเครื่องในหมูนะ <laughs>
นี่ค่ะ
อ๋อเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ อ๋อแล้ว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 เดี๋ยวก็เราก็บรรจุ
อืม
อันนี้ก็ทานกับข้าวทานกับอะไรได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วพอใส่ถุงใส่อะไรขายยังไงอะฮะ
อืม
ก็ตักเอาเอาเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อนี่ตักขายอย่างนี้เลยอ่า
โอเคเราซื้อไปลองเนาะ
อ่าซื้อไปลองกันก็ได้ครับ แต่ว่า อ่า ไส้อั่วเนี่ย พี่หน่อย เห็นเอาไปดัดแปลงเป็นเมนูอะไรนะ
คือตอนนี้เราจะทำแบบว่าไส้อั่วของเมืองเหนือเนาะของของลำพูน
ฮะ
เสร็จแล้วตัวพี่นี่ก็จะเอาไปทำผสมกันกับยุโรป
อืม
เราจะทำสปาเกตตี้ไส้อั่วขึ้นมา
อ่า
เพื่อที่จะได้เห็นว่าไส้อั่วเนี่ยไม่ใช่กินกับข้าวเหนียวอย่างเดียว
ครับ
เราไปแปลเป็นอย่างอื่นได้
อืม
เพื่อให้มันเป็นเมนูอื่นขึ้นมา
งั้นเดี๋ยวเราซื้อไส้อั่วที่นี่ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปบ้าน
ใช่ เรากลับไปบ้านไปทำครัว
ไปทำสปาเกตตี้ไส้อั่วทานกัน
ใช่ อือหือ
อ่าสุดยอดเลยอ่า
ทีนี้ เอาไส้อั่วกิโลนึงเนาะ แล้วก็ แกงคั่วนั่นอีก ถุงหนึ่งเราไปลอง
อืมครับ นี่นี่เวลาเขาขายไส้อั่วเขาขายอย่างอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
อย่างนี้อย่างนี้ อันอันนี้อย่างละครึ่งกิโลใช่ไหมฮะ
อือฮึ
อ่า อย่างละครึ่งกิโลเอ้ยจะคือถ้างั้นครึ่งกิโลอันนี้ก็คือสองร้อยห้าสิบสิ
ใช่
นี่ใช่ไหมฮะอ่า
อือฮึ อันนี้คือว่าถ้าหากว่าบางคนเนี่ยมาเนี่ยเขาซื้อไปกินกลางวันเนาะ
อืม
เขาก็จะถามเขาได้ว่าเขาทำสุกแล้วมี
ครับ อืม
ทีนี้เราเอาอย่างนี้เราเอาสดๆไปเดี๋ยวเราจะไปทำที่นู่น
ครับ ครับครับครับ
อือฮึ
นะ
โอเค
แล้วเขาก็จะมีน้ำพริกตาแดงของที่นี่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
พี่พี่พี่หน่อยบอกว่าไง ถ้าจะให้ครบชุด
ถ้าให้ครบชุดก็คือไส้อั่วน้ำพริกตาแดง
เอาไปทานด้วยกันเหรอฮะ
คือ
อ๋อ
คนบางคนเขาก็แบบว่าติดตัวไปเนาะ
อืม
อย่างพี่ไปเมืองนอกนี่พี่ก็ซื้อไปเยอะหน่อย
อ๋อครับ
แล้วก็ไปแจกพวกเพื่อนๆ
ครับ
เพราะว่าไปหากินที่อื่นมันไม่เหมือนกับที่นี่
ไม่มีใช่ใช่แล้วก็แพ็คอย่างนี้ไปสะดวก
อ่า ขนาดอย่างนี้ฝรั่งเขายังกินกันนะ
<laughs> เหรอฮะ
อ่าฝรั่งเขาจะไปกินกับไข่ต้ม
เป็นสูตรของที่นี่ด้วยนะไม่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 เหมือนที่อื่นใช่ไหมฮะ
นะ ไม่เหมือนที่อื่น
อ่าครับ
แล้วก็ฝรั่งเขาก็จะเอาไปกินกับไข่ต้ม
อ่าอย่างอย่างนี้กล่องละ สิบสิบห้าบาทน้ำพริกตาแดง
กล่องละสิบห้า อือฮึ
อ่ะเหมือนกันไหมนี่อันนี้มีโลโก้อันนี้ไม่มีโลโก้
มีหลายเจ้าครับ
อ๋อแล้วแล้วของของของที่นี่โดยตรง
ของที่ร้านไม่มีครับ
แล้วแล้วแล้วจะซื้ออันไหนถูกล่ะมันหลายหลายเจ้าอันไหนอร่อยอะ
มีแบบเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า
แล้วพี่พี่หน่อยปกติใช้ใช้อันไหนฮะชอบยี่ห้อไหนอะ
อ่าเดี๋ยวก่อนรู้สึก จะเป็นอันนี้
อันนี้จะเผ็ดครับของคุณน้อย
อืม
อันนี้ ของคุณน้อยเนี่ย จะซื้อของคุณน้อยไป
อ่า อ่าโอเคครับ อ่าดูผลิตภัณฑ์ อ่ามาดูผลิตภัณฑ์
อ่า
มันจะปรุงรสมา
อ๋ออันนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้เขาเรียกหมูกระจก
อืม
เขาจะปรุงรสมาอันนี้เนาะ
ฮะ
อันนี้เราคือ ถิ่นจริง
ครับ <laughs>
ๆโอเค
อ่าแล้วอันนี้ยังมีพวกพริกแกงอะไรต่างๆมีอีกหลายอย่าง
พริกแกงน้ำเงี้ยวอะไรพวกนี้อ่าอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับ อะไรฮะอันนี้
น้ำพริกตาแดงแต่ว่าโปรเชียวสำหรับไปปิกนิก
อ๋อแต่ว่าเป็น อืม
หรือว่าเอ่ออย่างคุณชอบไปแคมป์อะไรพวกนี้ใช่ไหมก็ติดไป
ก็แกะจึ๊กข้าวเหนียวจิ้มได้เลยครับครับ
อ่า ข้าวเหนียวจิ้มได้เลย นี่
อ่า
แล้วก็มีน้ำพริกลาบ
อืม มีหลายอย่างฮะผลิตภัณฑ์ก็ เพื่อนๆ เอ่อมาลำพูนก็อย่าลืมแวะเข้ามานะฮะ อ่าเจ้านี้ไม่มาไม่มาไม่ได้เนี่ยเห็นกำลังผลิตอะไรกันอยู่ด้านหลังนู่น นี่นี่ครับ อ่า
แกงฮังเลเนี่ยของอะไรนะ
แกงเลยของที่ร้านครับวันนี้หมด
อืม
หมดนะคะ
อ๋อหมด
เสียดาย วันพระ
<laughs> ไป
มาวันพระเลยไม่ได้อะไรเยอะแยะ
อ่า งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆติดตาม ไปดู
ค่ะ
ไปดูอะไรนะสปาเกตตี้
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้เอ่อ
ค่ะ
ไส้อั่วอ่า
อ่า
ไปไปไป
อ่าเราจะทำ
ไปครับ
ทำทำเหนือ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำเหนือ เอ่อสไตล์ยุโรป
โดช่วยคุณย่าถือย่อถือ
ไม่เป็นไรครับ
โดถือเร็ว เดี๋ยวตามไปดูที่บ้านนะไส้อั่วมาวันนี้เราลัดเลาะอยู่ในเมืองลำพูนเนี่ยเนาะ
อือฮึ
จุดต่อไปพี่หน่อยพาไปไหนฮะเนี่ย
เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวลำไยตุ๋นเป็นที่ขึ้นชื่อของที่นี่เหมือนกัน
อืม ก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อฮะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูลำไยตุ๋นแล้วนี่ที่เห็นนี่คือท่านางที่เจ้าแม่จามเทวีล่องเรือมาแล้วมาขึ้นที่นี่
อ่า อืมล่องเรืออันนี้แม่น้ำเหรอ
นี่แม่น้ำแม่น้ำ
แม่น้ำอะไรฮะ
แม่น้ำกวง
แม่น้ำกวง
อืมตรงนี้พอขึ้นมานี่ ท่านก็จะขึ้นตรงนี้เนาะท่าท่านี้ที่ท่านขึ้นมา
อืม
แล้วตรงนี้ก็คือ ราชวังก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ตรงนี้จะเป็นท่าอาบน้ำ
อืมของเจ้าแม่
เจ้าแม่จามเทวีขึ้นตรงนี้ แล้วก็ มาสร้าง มาสร้างเมืองหริภุญชัย ก็มาขึ้นจาก จากพิษโลกมาน่ะเลาะมาที่นี่มาขึ้นที่นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเรียกท่านาง
ครับ
ก็เลยจะมีรายการว่าตรงนี้จะเป็นท่าที่ ท่านจะมาส่งน้ำ
อืม
กับพวกนางสนมอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ตรงนี้
แล้วพระราชวังก็จะไปไปทางเนี้ยเนาะ
ไปทางนี้เออแล้ว
อืม
คือ เอ่ออนุสาวรีย์อยู่ตรงโน้นแต่ว่าจริงๆแล้วท่านอยู่ตรงนี้
อืม
เนี่ยอยู่เข้าไปข้างหลังเนี่ย
อืม ที่เห็น
นั่นแหละที่เห็น
อะไรมีมี อ่า แต่หิวแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
อ่า อันนี้ก็คือที่ท่านมาสร้างไว้เหมือนกัน
อันนี้ก็คือวัดช้างรองวัดช้างรอง
วัดช้างรอง
เพื่อนๆเราผมมีมีเวลาไม่ไม่ไม่เยอะนะเพื่อนๆก็เราก็อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวดูดูกันไปแบบนี้เดี๋ยวจังหวะไหนเพื่อนๆติดตามคลิปช่องโดโด้พาเที่ยวไป อาจจะมีภารกิจมา ลำพูนอีกก็ มาเจาะลึกดูตรงนั้นตรงนี้นะดังนั้นเพื่อนๆก็คอมเมนต์กันมานะฮะโอ้แม่น้ำนี่ก็กว้างใหญ่เหมือนกันนะฮะเนี่ย
ค่ะ
เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาว่าอยากให้พาไปดูอะไรตรงไหนก็บอกมาแล้วกัน
ค่ะ
แม่น้ำนี่ชื่อแม่น้ำอะไรนะฮะ
แม่น้ำกวง
เอ๊ะมันมันมันมาไหลจากไหนไปไหนยังไงอะฮะเพิ่งเคยได้ยิน
มันมันมาจากเอ่อรู้สึกจะมาจากเชียงใหม่มานี่เนาะ
อ๋อ เอ้ยมันมีปิงวังยมน่านอะไรไม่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 ใช่
ไม่ใช่อันนี้มันแยกสายออกมาแล้ว
แยกสายออกมาแล้ว
อ่าแยกสายออกมาพอดีว่าวันนี้วันเสาร์เนาะ
ครับ
เราจะหาที่จอดรถยากหน่อย
แถวแถวนะแถวแถวร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละฮะ
คนจะมากันเยอะ อ่า ถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวเราต้องเดี๋ยวคือตอนนี้เราจะหาที่จอดรถตรงนี้ถ้าหากไม่มีเราก็จะไปจอดที่
ครับ
ใกล้ๆร้านก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
อ่าตรงนี้ก็คือ ทางขวามือนี่ก็คือวัดพระธาตุหริภุญชัย
อืม
นี่ที่เขาจะมากันพวกทัวร์จะมากันที่นี่
อืมจุดท่องเที่ยวนี่แหละเนี่ย
ใช่
อ่าเคยมาเคยมาช่องโดโด้พาเที่ยวเคยมา
ทีนี้เราจะหาที่จอดรถคือที่ก่อน
นี่แหละเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินของ ทาง ลำพูนเลยนะหาที่จอดรถใช่ไหมฮะจอดซ้ายได้เลยนะ
ใช่ใช่ เราจะพาเดินข้ามสะพาน ตรงนี้ จะมีสินค้าพื้นเมืองโอท็อป
อืม
ขาย แล้วก็อันนี้คือเนี่ยที่บอกคุณเมื่อวานนี้คือร้านอาหารต้นฝ้าย เป็นร้านอร่อย แต่ว่าวันนี้ปิด
อ๋อวันนี้ปิด
อ่า
อืม เรามาหลังเทศกาลแล้วเขาก็หยุดพักแล้ว
เขาปิดสวนทางกัน
<laughs> ฮะ
เพราะว่า วันธรรมดาเขาเปิด แล้วก็วันศุกร์นี่ถนนคนเดินตรงเนี้ย
อืม
จะเต็มไปด้วยสินค้าต่างๆนานา
ครับ
แต่เป็นส่วนใหญ่ก็คือ
อ่านี่ไง
เกือบจะของไม่จำเป็นนั่นแหละ
มีตุงของฝากของสวยๆงามๆของฝากอะเนาะ
ค่ะ
อืม ได้ยินเสียงลอยลมมาก็เสียงอะไรสะล้อซอซึงอย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่ อ่า นี่มีนวด
อืม อ่านวดแผนไทย
นวดแผนไทย แล้วก็ ตรงนี้ก็คือ ชิว
อืม นั่งนั่งริมแม่น้ำ
ๆร้านกาแฟ ชิวๆ นั่งริมน้ำดู ดูน้ำดูคนเดิน อันนี้เป็นร้านข้าวซอยเจ้าเก่า อันนี้ก็อร่อยจะเป็นแบบบ้านๆเนาะ
หน้าวัดพระธาตุ
หน้าวัดพระธาตุเลยร้าน เก่า ห้าร้อยแปดสิบ ปลานะปล่อยปลา
<laughs> ลงแม่น้ำ
ใครทำบุญอะไรจะปล่อยปลาก็
โอ้ลอตเตอรี่หล่นลอตเตอรี่หล่น
รางวัลที่หนึ่งหล่นแล้ว
<laughs> ด้วยอย่าเหยียบด้วยอย่าเหยียบ ลอตเตอรี่เขาหล่น
รางวัลที่หนึ่งหล่นแล้ว อันนี้ก็คือ จะเป็นร้านประจำของพี่ ที่จะมา ซื้อ จิปาถะพวกนี้
<laughs> อืม
มีลำไย
ของพื้นเมืองของพื้นเมือง
ของพื้นเมือง อันนี้คือ ที่คนทัวร์มาเนี่ยจะมาลงกันที่นี่
อ่าทัวร์
ก็จะพาเดินนี่อาพี่โดเดินนำหน้าไปครับ
<laughs>
พี่โด พี่โดมาเดินกับยามาเดินกับยาอ่าเขาจะได้เห็นพี่โดเดินด้วยเนาะ
แต่วันนี้ก็ก็คนก็น้อยน้อยลงก็ดีครับเพราะมันเราไม่ได้มาช่วงเทศกาลอะไร
ค่ะ อันนี้คือผ้า
อ่าเป็นบรรดาผ้าไทย
อันนี้ผ้า ลำพูน
อืมเนี่ยฮะ
ค่ะผ้าลำพูน อันนี้เขาเรียกผ้าไหมลำพูนเนาะ
อืมไหมลำพูน
อันนี้ จะเป็นแบบว่า ถ้าหากว่าของทางพระราชวังจะตัดชุดไทยหรือชุดอะไรเงี้ยเขาก็จะมาเอาผ้าไหมลำพูน
ครับ อืม
เป็นผ้าไหมที่ยกใหญ่ มันมียกใหญ่ยกเล็กเนาะ ยกใหญ่ก็ จะแพงหน่อย
อืม <laughs> ขอบคุณครับ
ยกใหญ่นี่ราคาประมาณเท่าไหร่คะ หมื่นห้าขึ้นไป
อืม
เพราะว่า เป็นไหมแท้ แล้วก็จะทอที่นี่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคงจะ ราชวังจะต้องตัดชุดไทยเพื่อเข้างานพิธีอะไรสำคัญอะไรพวกนี้
ครับ
เขาก็จะมาเอาผ้าที่นี่ไป
ผ้าไหมลำพูน
ผ้าไหมลำพูน
อ่า ขอบคุณครับ
เราเข้า ยูทูบ ให้
<laughs>
เนี่ย ก็จะเป็นของที่นี่เนาะของพื้นเมือง
ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเรื่องผ้าเรื่องอะไรนะฮะคนมาแถวนี้ผ้าพื้นเมือง
ที่ลำพูนนี่ก็มีคือ มีผ้าไหมลำพูน แล้วก็มีลำไยเนาะ
ครับ
ที่ขึ้นชื่อ
ฮะ
แล้วก็จะเป็นพวกเอ่อลำไยแต่ลำไยสีชมพูจะหากินยากหน่อยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ฮะ ฮะ
ก็จะมี ที่เห็นเห็นนี่ แล้วเราก็ของกิน ก็จะมี ข้าวซอย แล้วก็ไส้อั่วแม่ปีที่สำคัญ มาเดินกับย่า
หิวข้าวเหรอโดโด
อ่าเดี๋ยวเราไปตรงนี้แหละ
นี่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไย
อืม
ที่ ทุกคนมาจะต้องไปกิน
อ่ามาลำพูน
ถึงแล้ว
ต้องมานอกจากไปร้านยายยายยายปีก็ต้องมากินก๋วยเตี๋ยวตุ๋นลำไย
แต่เอ่อยายปีนี่คือของฝากเนาะ
อ่ะ
มาถึงนี่แล้วก็คือยายปีนี่เป็นของฝากเสร็จแล้วเราก็ กินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเป็นที่ที่เราเช็คอินละ
อย่า <laughs> ถ้าถ้าผมมาไม่ไม่เจอพี่หน่อยนี่ไม่รู้หรอก จะไป ไม่รู้จะไปกินอะไรที่ไหน
เอา พี่หน่อยเป็นประเภท คนกินชอบกิน
อ่าใช่ครับ
ก็เลยแซะแซะกินไปทั่ว
<laughs> นี่
แล้วตรงนี้ก็คือ จะเป็นเกาะ เกาะเล็กๆอยู่ตรงนี้เนาะ
เกาะกลางแม่น้ำเหรอฮะ
เกาะกลาง เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็เขาจะมีร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้นะ
อ๋อ
นะครับ จุงมาจุง มาพี่ย่าจุง
ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นย่านที่คนมาเที่ยวมาอะไรก็ต้องมาเดินกันอยู่ตรงเนี้ยนะ
ข้างในที่ที่เมื่อกี้เราได้ยินเสียงเพลงคือศูนย์หัตถกรรมเนาะ
อ่าทางไปทางนี้
ที่อยู่ข้างในเนี่ยเนาะ
ฮะ
ก็จะมีพวก
อันนี้ไงศูนย์หัตถกรรม
ค่ะ
ทอยกดอกลำพูนผ้าไหมยกดอก
เข้ามายกดอกนี่
อืมเฉพาะเฉพาะ
เฉพาะ
อืม ก็ได้ได้ พี่หน่อยนะฮะนางเอกประจำทริป <laughs> ทริปมาเที่ยวลำพูนมาเที่ยวลำพูน
คลิปลำพูน
แทนครูตั๊กนะ <laughs> ครูครูตั๊กทำงานแล้วก็ มีนางเอกแทน <laughs> ตัวแทน
อันนี้ก็คือ มาลำพูนเนาะ ก็ต้องให้คนพื้นที่พาเที่ยวเนาะ
อ่า ใช่ครับ เดี๋ยวครูตั๊กจะต้องเสียดายแน่นอนว่า ต้อง ผมมามาเหนือแล้วไงลงลงไปส่งครูตั๊กสองวันแล้วขึ้นมาใหม่
โอเค
<laughs> อ่ะเราถึงแล้วใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยอ่ะโด
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไย
โดหิวหรือยัง <laughs> พูดหิวแล้วเสียงดังเลยหิวข้าว
อยู่แล้วนะ
อ่ะมาก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยไป